ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยังเราได้วิเคราะห์ใจของเราแล้วหรือยังอะไรคือสติปัญญา อะไรคือใจอะไรคืออาการของใจค่อยแยกค่อยแยะค่อยสังเกตค่อยวิเคราะห์ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมากำลังสติของเรามีต่อเนื่องหรือไม่ ไม่ใช่ว่าจะไปปล่อยเวลาทิ้งเวลาใจเกิดความทุกข์ที่ถึงจะเข้าไปค้นหาที่ไม่เจอไม่ทัน เราต้องแก้ไขตลอดเวลา จนกว่า จะหมดลมหายใจนั่นแหละ ความ ระลึกรู้ตัวอยู่ปัจจุบันระลึกรู้ตัวที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงรู้กายเป็นลักษณะอย่างนี้ ใจที่ปกติเป็นลักษณะอย่างนี้ใจที่ไม่เกิดเป็นลักษณะอย่างนี้ ความคิดผุดขึ้นมาใจเคลื่อนเข้าไปรวมได้อย่างไร เราต้องเป็นคนช่างสังเกต เป็นคนวิเคราะห์อบรมใจอยู่ตลอดเวลาใจของเรา มีความแข็งกร้าวแข็งกระด้างใจของเรามีความเห็นอย่างไร กำลังสติเข้าไปดูรู้ให้ทันชี้เหตุชี้ผล ทำความเข้าใจให้ใจยอมรับความเป็นจริงแล้วก็ดับความเกิดของใจ การเกิดมีความหลงมีถ้าไม่หลงไม่เกิด แต่เขาหลงมาเกิดอยู่ในภพมนุษย์เขามาสร้างขันธ์ห้าปิดกั้นตัวเขาเอาไว้ แล้วตัวใจก็เกิดต่อแล้วก็กลับมาอยู่ในกายใหม่ ถ้าเรา แยกแยะได้เห็นได้ตามทำความเข้าใจได้เราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ว่าท่านสอนเรื่องอะไร ท่านสอนเรื่องอัตตาอนัตตาคำว่าอัตตาอนัตตานั้นเราต้องรู้ต้องเห็น สอนเรื่องการเกิดการดับแต่ละวันแต่ละเวลานาทีนี้ใจมันเร็วไว นี่เราก็ต้องพยายามสร้างกำลังสติสร้าง ตบะบารมีอย่างแรงกล้าเป็นบุคคลที่มีความเพียร ไม่เกียจคร้านไม่งอมืองอเท้าขยันหมั่นเพียรทุกอิริยาบถ จนมองเห็นความเป็นจริงทั้งทางรูปธรรมทางทั้งด้านนามธรรม อย่าพากันปล่อยเวลาทิ้งแต่เวลานี้กำลังสติไม่ค่อยจะสนใจกันเท่าไหร่ไม่ค่อยจะสร้างกัน เพียงแค่สร้างกับทำให้ต่อเนื่อง ตรงนี้ก็ไม่ค่อยจะทำกัน มันก็เลยจะไปรู้ความจริงได้ยังไง นี่ก็ต้องพยายามเอาได้เท่าไหร่ก็เอาได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีดีกว่าไม่ทำนะเอาสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจน ให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันสักนิดหนึ่งก็ยังดี เอาพากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อกันเอานะ